สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้สำหรับวันนี้นะคะ นัทมีรถคันนี้มานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ เป็นรถ Toyota VIOS หนึ่งจุดห้า อี ปี ศูนย์ห้า นะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆนะคะ แนะนำคันนี้ให้เป็นทางเลือกเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ราคาเบามากนะคะ ราคาตั้งขายจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ลูกค้าผ่อนสบายๆนะ ตกผ่อนอยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะ คันนี้นะคะ เดี๋ยวน่าจะพาไปชมรายละเอียดของตัวรถกันเลยค่ะ รายละเอียดของรถคันนี้นะคะ จะได้เป็นโฉมหน้านี้นะคะ แต่ว่าทะเบียนน่ะไม่ใช่ทะเบียนนี้นะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะคะ โคมไฟคู่หน้านะคะ คันนี้จะได้เป็นแบบ multi reflector โคมขาวๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กแบบนี้นะ สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ยางนะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่ะ นี่ยางปี ยี่สิบ นะคะ ก็ยังใช้งานได้อยู่อีกระดับหนึ่งเนาะ ช่วงล่างนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มของเบ้าโช้คนะคะ คันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะ ยังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ให้ชมกันแบบนี้เลยนะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกสีเดียวกับตัวรถนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มือจับประตูสีด้านเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ โลโก้ของ โตโยต้ายังอยู่นะคะ รถราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะ คันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ช่วงล่างด้านหลังนะคะ สภาพเดิมๆเลย ไม่มีการตัดต่อตัวรถมาอย่างแน่นอนนะคะ สวยๆเก๋ๆแบบนี้เลยนะ ไฟท้ายนะคะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามเลย เป็นตัว Soluna VIOS นะคะ นี่ตัว หนึ่งจุดห้า อี นะ โลโก้ด้านหลังก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามบนหลังคาแบบนี้นะคะ ลูกค้าราคาเบาๆผ่อนสบายๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่แบบ อยากมองหารถผ่อนสบายๆก็แนะนำคันนี้เป็นทางเลือกเลยนะคะ สำหรับรายละเอียดด้านในตัวรถนะคะ พวงมาลัยเป็นแบบหนังสามก้านนะคะ เก๋ๆแบบนี้เลยนะ เขาหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงกลางนะคะจะเป็นลายไม้ดีไซน์มาอย่างสวยงามนะคะ นี่เป็นเครื่องเล่น วิทยุนะคะ อันนี้แอร์อนาล็อกนะคะ เกียร์ออโต้นะ ดีไซน์มาอย่างสวยงามมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าจอเรือนไมล์นะคะ คอนโซลนะคะ มีช่องเก็บของให้ด้วยนะ นี่ อันนี้ก็เก็บในส่วนของสำเนาเล่มไว้ให้ลูกค้านะคะ เบาะคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สภาพของเบาะก็สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ หัวน็อตซอกประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตอนนี้อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะคะ นี่ ฝนตกตกแบบนี้นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ผ่อนสบายๆกันฝนได้ด้วย ผ่อนถูกกว่ามอไซค์อีกนะคะสำหรับคันนี้นะ ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างๆเลยนะคะ นั่งสบายๆ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้านหลังสองช่องนะคะ มีช่องวางแก้วให้ด้วยนะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างๆกันเลยนะนี่นะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน รถราคาผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆ ผ่อนถูกกว่ามอไซค์และกันฝนได้ด้วยนะคะคันนี้ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะได้เป็นเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ ใช้เครื่องเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ก็อาจจะมีคราบฝุ่นนิดนึงนะคะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพเนาะ เดี๋ยวเราทำการอาบน้ำทำสปาให้รับรองว่าวิงวิงวาววาวแน่นอนนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ แบบนี้เลยนะ จุดเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆจากโรงงานกลมๆเรียงตัวสวยงามนะคะ หัวน็อตนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ฉงวนกันความร้อนยังอยู่โลโก้โตโยต้ายังอยู่นะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคาเบาๆผ่อนสบายๆ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี ศูนย์ห้า นะคะ คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาเบาๆ ผ่อนสบายๆนะคะ ผ่อนถูกกว่ามอไซค์นะ ฝนตกกันฝนได้ กันร้อนได้นะคะ นั่งตากแอร์เย็นๆ สบายๆ คันนี้นี่ตอบโจทย์เลยนะ ถ้าสนใจนะคะ คอมเมนต์ทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปได้เลย หรือโทรมาหานัดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ เข้ามาดูรถจริงได้นะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นัดด้วยนะคะ เป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ กดติดตามกันไว้นะคะ เพราะว่านัดก็จะมีคลิปอัปเดตรถสวยๆ รถเข้าใหม่ให้ลูกค้าได้ชมกันทุกวันนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในการอัปเดตนะ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กันไว้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ครับ บ๊ายบาย